สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเล่นเกมปริศนาคำทายพยัญชนะไทยค่ะ ให้เด็กๆฟังปริศนาคำทายของคุณครู และทายว่าเป็นพยัญชนะตัวไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ตัวฉันคือใคร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ การสู้รบเอ่ย เฉลย ทอทหารนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ผูกไว้ยอดเสา ทุกเย็นและเช้า ต้องเคารพกัน เฉลย ทอธงนั่นเองค่ะ ตัวฉันคือใคร อยู่ในที่รก เนื้อตัวสกปรก รังแสนรกเอ่ย เฉลย นอหนูนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียว ใบกลมใบเรียว เขียวสดงดงาม เฉลย บอใบไม้นั่นเองค่ะ ตัวฉันคือใคร ใช้ครีบและหาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอ่ย เฉลย ปอปลานั่นเองค่ะ ตัวฉันคือใคร อาศัยในป่า สร้างรังขึ้นมา เก็บน้ำหวานเอ่ย เฉลย ผอผึ้งค่ะ ฉันคืออะไร ไว้ปิดป้องกัน ไม่ให้แมลงวัน มาตอมอาหาร เฉลย ฝอฝานั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ใช้ใส่บุปผา ธูปเทียนมาลา บูชาพระเอ่ย เฉลย พอพานนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร อยู่ในปากนี้ มีอยู่หลายซี่ ใช้เคี้ยวอาหาร เฉลย ฟอฟันค่ะ ฉันคืออะไร แล่นในทะเล สำเภางามเก๋ กางใบใหญ่เอ่ย เฉลย พอสำเภานั่นเองค่ะ ตัวฉันคือใคร วิ่งไวสี่ขา วิ่งห่อไปมา ร้องว่าฮี่ฮี่ เฉลย มอม้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันบ้างหรือเปล่า เด็กๆอย่าลืมทบทวนกิจกรรมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ